ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเดฟอีกแล้วนะครับ หลังจาก Genshin Impact อ่า อัปเดต patch สองจุดสอง ขึ้นมานะครับ ก็มีตู้ใหม่อย่าง ชายเข้ามาครับ ก็จะเป็นชายก่อนแล้วก็ค่อยเป็นฮูเต๋าตามมานะครับ แล้วก็มีอาวุธ ของฝั่งของ โพลาสตานะครับ เป็น อาวุธของชายนะ ก็ วันนี้นะครับ คงสงสัยว่ามาทำไม ทุกคนเห็นบทนี้ไหมครับ สามสิบโล แต่แต่ตู้ชายผมกดกดไปประมาณ หก หกสิบแปดได้แล้วครับ หกสิบแปด แต่วันเนี้ยเราจะมากดตู้อาวุธกัน อ่า ตู้อาวุธผมกดไปยี่สิบโลแล้วนะครับ แต่ว่า ถ้าบวกสามสิบก็เป็นห้าสิบเนาะ ถ้า ถ้าผมกดหมดนี่แล้ว ยังไม่ได้อาวุธ ผมรอน้องหูเต่า เพราะผม เพราะผม อ่า เรียกว่ายังไง อวยน้องหูเต่ามากกว่านะครับ แต่ถ้าอาวุธ ของชายออก ผมก็จะกดชายมาเล่น แต่ว่าชายก็ทำอะไรได้เยอะดีนะสำหรับผม โอเค เพื่อการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวผม ผม ผมต้องไปหาที่ในการเปิด อ่า ที่ที่ผมจะเปิดนะ นี่เลย นี่นี่นี่ จะเปิด จะเปิดหาอาวุธให้น้องก็ต้องไปหาน้อง ไอเพชรสามสิบเพชรนี่คือ free to play นะทุกคน แต่ แต่คำว่า free to play มัน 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 มันไม่มีจริงอ่ะ เข้าใจไหมว่าไม่มีจริง คือผมก็เติมรายวันไปเนาะ ไม่ใช่รายวันสิ รายเดือน โอเคนะครับ เราจะสั่งเวยก่อน เอาดิ เฮ้ย ยัง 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 มา สามสิบโลครับทุกคน free to play บวกรายเดือน เกือบ free to play แล้วกัน โอเค let's go สิบโลแรกครับ อุ้ย ตื่นเต้น ตื่นเต้นจังเลย ถ้ามันออกมาต้องเอาชายมาเล่นจริงเลยเนี่ย อ่า สามสิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบครับ ก็กด ถ้ากดหมดนี่ก็สามสิบโลพอดี ไปเลย สิบโลแรก <laughs> ได้กลิ่นเค็มมาแต่ไกล เฮ้ย ฟาร์มาเนียส อันนี้ก็ต้องการนะ เพราะว่า อ่า ผมจะเอาให้ชิงหลิงอยู่ ดีดีครับ ดี ได้ อันนี้ก็ไม่แย่ครับ ที่ผมตัดสินใจเปิดตู้นี้ก็เพราะว่าอาวุธของเขาด้วยนะครับ มีฟาร์มาเนียส โอเค หมดไปสิบโลแล้ว รู้สึก รู้สึกจะ จะเป็นลมไหม อ่า อีกสิบโลอะ เพชรที่เก็บมา ยังสีม่วงอีก ออกมาให้ก่อนไม่ได้ มาดูครับรอบนี้จะได้อาวุธสีดาวอะไร เฮ้ยหยานเฟย เดี๋ยว หยานเฟยมันควรไปอยู่ในตู้กิจกรรมไม่ใช่เหรอมาอยู่ทำไมตู้นี้เนี่ย มันจบแล้วอนาคิน มันจบแล้วทุกคน มันจบแล้วทุกคน อีกสิบโลสุดท้ายนะครับ อีกสิบโลสุดท้าย สิบโลสุดท้ายนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปเลย ป้าหรือเปล่า นั่นแหละครับ นั่นแหละครับทุกคน ผมไม่ไหวแล้วทุกคน ผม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 ว่าผมไม่ไหวแล้วเออ ออกไป มีมีเท่าไหร่เอาออกมาให้หมด หนึ่งสองสามสี่ห้า มีเท่าไหร่เอามาให้หมด มีเท่าไหร่เอามาให้หมด ไม่เว้ย ไม่ยอมหรอก สี่ดาวมาทำไมออกมาละ ไม่ใช่มึง ขอโทษขอขอขอโทษด้วยครับ เดี๋ยว เอ้ย จงออกมาอาวุธ ยา ทุกคน ทุกคนให้อภัยผมด้วย ทุกคนให้อภัยผมด้วย สามสิบโลไม่มีจริง สามสิบโลไม่มีจริง โอ้โหจะสี่ดาวออกอีกรอบมึงจะไม่ออกมาอีกเหรอ ขอร้องละ please please ขอร้อง ร้องไห้แล้ว ร้องไห้แล้วทุกคน ทุกคนผมร้องไห้แล้ว ไม่นะ ไม่นะ หยุดเดี๋ยวนี้ เขาจะผ่านผมเหมือนไม่เหมือนตัวจริงแล้ววะ เขาจะผ่านผมผมได้หมดตัวจริงเหรอวะ โอเคครับ โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการ อ่าสุ่มเกลือของ Free to Play กันนะครับ ก็ หวังว่าทุกคนจะ จะสงสารความเกลือกับผม จะสงสารผมอะ โอเค แล้วก็ถ้าชอบในความเกลือผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปใหม่ในตู้ถัดไปนะครับ เจอกันครับ และหลังจากนั้น ผมก็ฟาร์มตั้งแต่เช้าจนเย็น ฟาร์มตั้งแต่เกาะเก่าถึงเกาะใหม่ จนกระทั่ง นั่นแหละครับท่านผู้ชม เป็นไปตามคาด ไม่หลุดเลทสักตู้ เป็นไง ระดับผมแล้ว อ่า ชายนี่ออก ออกที่โลที่เจ็ดสิบห้านะครับ เจ็ดสิบห้าพอดี แต่ธนูนี่ ธนูนี่ออกที่โลที่ อ่า เจ็ดสิบสี่ ประมาณ เจ็ดสิบสี่ นี่แหละครับ เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบสาม นี่แหละ สรุปคือ สายฟรีครับ ฟรีไม่จริงครับ อยู่ได้นะครับ ก็ได้มาเป็นคู่แพ็คแบบนี้เลย อ่า พอละ เหนื่อย ไปนอนดีกว่า